สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Supattra Yoottawarachai Channel นะคะวันนี้ดิฉันขอเป็นนักวิชาการนิดนึงค่ะขอสวมแว่นตานะคะ ปกติจะเห็นถอดแว่นใช่ไหมคะ จริงๆก็สายตายาวผสมสายตาสั้นค่ะ ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ ก็ดิฉันก็รีบกลับบ้านนะคะ กางร่มเพราะว่าเผื่อมีเชื้อไวรัสมากับน้ำฝนนะคะ แล้วก็กลับมาก็รีบฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ 75% นะคะ เส้นผมเสื้อผ้าค่ะ เดี๋ยวก็จะได้ไปอาบน้ำละ อัดคลิปอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าที่ดิฉันพูดที่ร้านอาหารเนี่ยไปพูด ลืมไปค่ะว่าช่องกลายเป็นส่วนบุคคลแล้วก็คือ Supattra Yoottawarachai Channel ไม่ใช่สุภัทรา NT Cat Channel นะคะ ค่ะขอแก้ตรงนี้ด้วยค่ะ ก็ วันพิพากษาปฏิบัติการชำระโลกครั้งที่ 4 ยังไม่สำคัญเท่ากับ ศาสตร์แห่งอริยะค่ะ สอนวิธีนิพพานนะคะ นิพพานแบบฆราวาสค่ะ นิพพานคืออะไรนิพพานคือ ดับอารมณ์ กิเลสตัณหาราคะอารมณ์ขยะรายวันได้อย่างสิ้นเชิงค่ะ คือมันจะไม่เกิดขึ้นอีกในจิตนะคะ ให้เป็นกิเลสตัณหาราคะอารมณ์ขยะรายวันเนี่ยค่ะ ก็ ชาวบ้านก็นิพพานได้ฆราวาสก็นิพพานได้ ผู้ชายก็นิพพานได้ ผู้หญิงก็นิพพานได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักบวชนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ เรื่องตรงนี้สำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นอนุตตรธรรม ซึ่งมีแต่พระผู้เป็นเจ้า องค์จิตจักรวาลพระบิดาแห่งจิตวิญญาณพระผู้เป็นเจ้าเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงค่ะ ท่านก็ สื่อผ่านพระบุตรเอกก็คือท่านอนุตตรธรรมอาจารย์ปริญญาตสกุลค่ะแหมดิฉันพูดแล้วรู้ ค่ะดิฉันเป็นคนพูดเร็วคิดเร็วพูดเร็วค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะค่ะ ก็ดิฉันก็ฟังทุกวันเสาร์ สามทุ่มครึ่ง นะคะค่ะศาสตร์พวกนี้ก็อ่านหมดนะคะ แต่อยู่ที่การฝึกฝนให้ชำนาญค่ะ เพราะว่าจิตมันไวเหมือนลิงนะคะ จิตมันไวเหมือนลิง เพราะฉะนั้นแล้วต้องมี practice ก็คือต้องมีการฝึกหัดฝึกฝนค่ะ ไม่ใช่ว่าอ่านตำรับตำราแล้วมันจะสามารถดับ <laughs> อารมณ์ขยะรายวัน อะไรกิเลสตัณหาราคะอารมณ์ขยะรายวันได้โดยสิ้นเชิงเลยไม่ค่ะ ต้องมีการฝึกฝนแล้วก็มีบทเรียนโลก ชะตากรรมชะตาชีวิตชะตาชีวิตก่อนแล้วก็ชะตากรรมนะคะ แล้วก็ คนรอบข้างคนรอบตัว คนครอบครัว คนใกล้ตัว คนไกลตัว ลูกค้าอะไรครอบครัว ลูกค้า สามีภรรยาบุตรธิดาเป็นครูของเราค่ะ เป็นผู้ทดสอบอารมณ์ของเรานะคะค่ะ ก็ถ้ายกระดับจิตได้นะคะ ดับอารมณ์เกิดดับ อารมณ์ขยะรายวันอะไรพวกนี้ได้ก็ เขาเรียกว่าโดยสิ้นเชิงนะคะ ก็เรียกว่านิพพานได้แล้วค่ะ นิพพานนี้ก็ทำให้อยู่เหนือกฎแห่งกรรมนะคะค่ะแล้วมีชีวิตยืนยาวค่ะ ส่วนหลุดพ้นนี่ท่านอนุตตรธรรมอาจารย์ปริญญาตสกุลท่านบอกว่าไม่ยากนะคะ ไว้ท่านจะสอนให้ค่ะ แต่ว่าที่ยากที่สุดคือนิพพานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ พวกเราก็จะต้องเรียนรู้เรื่องวิธีนิพพานค่ะ ทางนักบวชเขาเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนั้นเขาตามพระศาสดาพระพุทธเจ้านะคะส่วนวิธีนิพพานแบบฆราวาสก็ต้องมาที่ มรรควิถีจิตจักรวาลค่ะ อย่างที่ดิฉันบอกนะคะ แล้วก็หนังสือนี้ก็มีจริงๆค่ะวันพิพากษาได้กล่าวถึงจริงนะคะปฏิบัติการชำระโลกครั้งที่4ค่ะตามหนังสือนี้เลยนะคะ 2,500 บาทค่ะดิฉันก็อ่านเรียบร้อยแล้ว ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้โกหกนะคะตามตำราหนังสือจริงๆค่ะแต่มันอยู่ที่ความเชื่อของพวกท่านแล้วว่า ท่านต้องรักและศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าค่ะ แล้วก็มันเป็น อนาคตที่ จะว่าใกล้ก็ใกล้จะว่า อีกไกล ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะค่ะเพราะนี่ เชื้อโรคก็มาแล้วนะคะจริงๆมันจะมีภัยพิบัติดินน้ำลมไฟด้วยค่ะท่านอนุตตรธรรมอาจารย์ปริญญาตสกุลท่านก็ยังไม่อยากกล่าวถึงให้มันน่ากลัวนะคะอยากสอน คือพระผู้เป็นเจ้าอะค่ะ ท่านสื่อสอนเรื่องพวกนี้ซึ่งสำคัญกว่านะคะส่วนตรงนั้นนี่ก็แทรกๆมาบ้างนะคะแล้วก็เรื่อง มอดนะคะมอด the alien ก็แทรกๆมาบ้างนะคะเป็นความรู้ใหม่ค่ะ ฉะนั้นแล้วก็ คนที่เข้ามาฟังหรือคนที่สนใจเนี่ยจึงมีน้อยมากนะคะเพราะว่าพุทธะเนี่ยคือคนที่จะ สนใจในศาสตร์อริยะหรือว่าอนุตตรธรรมเนี่ยมียังไม่มากค่ะยังไม่มากเพราะฉะนั้น FC ของท่านอาจารย์หรือว่า คนที่สนใจเข้ามาฟังจริงของท่านอาจารย์จึงมีไม่ถึงพันนะคะยังน้อยอยู่ค่ะ ก็ ยุคนี้เป็นยุคของการล่าสาวกนะคะแล้วก็เป็นยุคของ การที่ มีการ ไลฟ์สดการสอนในเรื่องของ เรื่อง จุดธูปเป็นหวยเป็นอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะค่ะที่คนสนใจดูการไลฟ์สดเป็นแสนแสนล้านล้านอย่างเงี้ยนะคะค่ะตรงนั้นคนจะไปสนใจมากกว่าตรงนี้คนจะสนใจน้อยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคนที่ สนใจตรงนี้จริงๆอะค่ะ จะเป็นมนุษย์ในยุคพลังงานใหม่นะที่จะเหลือรอดไปได้ค่ะ เพราะว่า เวลาถึงวันพิพากษาจริงๆแล้วก็ คัดเลือกคนดีที่มีผลกรรมไม่เกิน 30% นะคะ ก็คือคนดี 70% แล้วก็เป็นคนที่ ฉลาดมีปัญญาค่ะ พวกนี้นะคะไม่ได้เอาเรื่องความรู้สูงนะคะไม่ใช่ว่าด็อกเตอร์ศาสตราจารย์อะไรพวกนี้ค่ะคนดีของ พระเจ้าหรือองค์จิตจักรวาลพระบิดาแห่งจิตวิญญาณก็คือคนที่ เป็นคนที่มีคุณภาพเป็นคนที่ มีสติปัญญานะคะสามารถใช้สมองซีกซ้ายได้สติปัญญา ค่ะระดับอัจฉริยะเลยยิ่งดีค่ะ และก็ใช้ปัญญาญาณได้สมองซีกขวานะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เวลาดิฉันพูดก็ไม่ค่อยจะมีคนสนใจเท่าไหร่ค่ะบางทีก็มองดิฉันเพี้ยนๆไปเหมือนกันนะคะ <laughs> ที่ทำงานก็เป็นอย่างนั้นค่ะก็เพราะฉะนั้นแล้วดิฉันก็ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่า วันใดที่เหตุการณ์ เกิดขึ้นนะคะเป็นความจริงก็จะเห็นกันนะคะดิฉันก็ศิษย์ท่านอนุตตรธรรมอาจารย์ปริญญาตสกุลก็ ค่ะก็พูด ตามที่ท่านอนุตตรธรรมอาจารย์ปริญญาตสกุลท่าน สื่อสอนเอาไว้นะคะค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้เฝ้ารับฟังพระโอวาททุกวันเสาร์ สามทุ่มครึ่ง ค่ะ แล้วก็ มีวิธีมีสอนวิธีเคล็ดลับต่างๆนะคะแล้วก็ การป้องกันโควิด -19 ด้วยการใช้พลังแห่งความดีของเราด้วยค่ะค่ะงั้นอันนี้ก็คลิปดิฉันแนะนำเท่านี้นะคะค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ